อุ้ยอยากได้ลูกบอลเก็บไว้ขอลายเซ็นหน่อยนะทุกคน โน้ตขอลายเซ็นหน่อยนะ
เราลายเซ็นเนี่ยคน
โอเค ทุกคนหลังจากจบการแข่งขันนี้แล้ว ทุกคนจะกลับไป celebrate กันยังไงครับ
กักตัว
กักตัวค่ะ
อันดับแรกก็
14 วัน
14 วันกักตัวก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องไปเคลียร์งานด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะทั้งครอบครัวด้วยและงานด้วยแล้วก็ อาจจะมีแหละเนาะ meeting สักครั้งหนึ่งสำหรับพวกเรา
คือ ใช่คือหลังกลับไปเลยอ่ะเราต้องไปเคลียร์ก่อนเพราะเรามา
ใช่
หลังกลับไปอะเราต้องไปเคลียร์ธุระของแต่ละคนก่อนเพราะเรามาแบบฉุกเฉินก็คือทิ้งงานทิ้งทุกอย่างที่บ้านไว้
แล้วก็นาน
แต่ว่าหลังจากเราเคลียร์ทุกอย่างเสร็จก็คงมีนัดกันนอกรอบที่จะต้องไปแบบสักทริปหนึ่งที่จะไปแบบเที่ยวด้วยกันพวกเรา
ของทีม เรา
ใช่
อยากจะทราบสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมา ใน 20 ปีที่ผ่านมาเนี้ยที่อยากจะส่งต่อไปยังน้องๆอะครับ มีข้อความอะไรบ้างที่อยากจะส่งต่อให้น้องๆบ้างเลย
เอาเจก่อน
พี่น้องก่อนพี่น้อง
อ่ะ พี่ก่อนก็ได้นะงั้นก็ อันดับแรกเลยอะค่ะคือ ตัวจริงๆกิ๊บอะเชื่อมั่นว่าเด็กๆน้องๆรุ่นหลังๆอะค่ะ น้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยเก่งทุกคนแล้วก็มีฝีมือแต่ว่าสิ่งที่เป็นประสบการณ์โดยตรงที่พวกเรามีอยู่และอยากที่จะส่งต่อให้น้องๆก็คืออยากให้เขาสร้างความเป็นทีมขึ้นมาเหมือนกับชุดพวกเราก็คือเมื่อไหร่ที่เขาสามารถสร้างความเป็นทีมขึ้นมาได้เนี่ยอย่างตัวอย่างอย่างแบบเนี้ย เราไม่มีเวลาซ้อมด้วยกันแต่ถ้าคุณเป็นทีม เมื่อไหร่ที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่า เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะสู้ไปด้วยกันเนี่ยความเป็นทีมจะช่วยให้ทุกคนเอาชนะได้แล้วก็มีวันนี้ได้ค่ะ
ตอนนี้มีคนดูประมาณ 45,000 คนผ่านไลฟ์นะครับ อยากจะให้ทุกคนส่งข้อความกลับไปหาแฟนๆหน่อยครับ
เอาทีละคนเลย ปูก่อนเลย
โอเคปูอะ
ก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์คอยสนับสนุนนะคะ ขอบคุณจริง
Supporting us, for being with us. Thank you very much.
ก็เหมือนมาริกานะคะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you for really being with us for
ก็สำหรับออนก็เหมือนกันค่ะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่อยู่เคียงข้างพวกเรามาโดยตลอดค่ะ ไม่ว่าพวกเราจะแพ้หรือชนะ ทุกคนก็คอย support เราแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เราอยู่เสมอค่ะ
I would like to thank everybody. Even we win or lose, they always be by our side. They always support us. Thank you very much.
เหมือนกันนะนี่ <laughs> ก็สำหรับหน่องก็คือก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆสำหรับระยะเวลาที่ผ่านมา แล้วก็จะลืมกันนะคะ
Thank you for all the time that we have spent together on off the court, and for everyone to be with us. And please do not forget us.
ก็สำหรับของตัวซาร่าเองก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ที่พวกแฟนๆนะคะคอยให้กำลังใจเราตลอดมา แล้วก็อยากให้เราร่วมกันสร้างความสุขอย่างเงี้ยตลอดไปไม่ว่าจะรุ่นไหนมาทดแทนเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เชียร์ก็เชียร์อย่างมีความสุขเล่นก็เล่นอย่างมีความสุขค่ะ
For me, I would like to thank everybody for all the encouragement. We play here, we Very happy to be back today. We play, we use our passion and the happiness when we play, and we would like the next generation to be happy playing off the court and also play the game happy.
ก็สำหรับกิ๊บขอขอบคุณเพื่อนๆมาก่อน ขอโทษที่ sensitive เพราะว่าจริงๆแล้ว คือ plan จะไปมีครอบครัวค่ะก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเล่นในเหตุฉุกเฉินคือได้กลับมาเล่นเนี่ยก็มีความสุขแล้วแต่ที่มีความสุขกว่าคือเพื่อนๆ ที่เล่นมาด้วยกันยอมกลับมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆก่อนเลยแล้วก็ ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะที่ เราไม่ได้ทำผลงานดีที่สุดแน่นอนคือเราทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ มันไม่ได้ดีที่สุดแต่ทุกคน เข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดไม่ว่าพวกเราจะผิดพลาดหรือทำดีก็อยาก อย่างที่นุชบอกก็คืออยากให้ แฟนๆวอลเลย์บอลอยู่ดูวอลเลย์บอลต่อไปเพราะว่า เสน่ห์ของกีฬาวอลเลย์บอลคือการต้องมีกำลังมีคนดูมีกองเชียร์ค่ะก็ อยากให้ มีบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในรุ่นต่อๆไปค่ะ
เดี๋ยวผมจะนับ3 2 1แล้วให้ทุกคน บอกขอบคุณค่ะนะครับ แล้วก็อาจจะแบบทำไหว้ด้วยก็ได้ 3 2 1
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you ขอบคุณค่ะ
แม่
<laughs>